มาถึงคำถามที่ว่าทำไมถ้าเกิดอยากลงทุนธุรกิจแฟรนไชส์สักเจ้านะคะที่เป็นการศึกษาต้องเลือก U Passion นะคะผู้ขอบอกแบบนี้นะคะว่าถ้าเกิดว่าอยากทำธุรกิจขึ้นมาสักตัวทำไมธุรกิจการศึกษาถึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะคะเพราะปูมองว่าการศึกษาเป็นปัจจัยที่ 5 ของมนุษย์เลยนะคะนอกเหนือจากปัจจัยที่ 4 แล้วเนี่ยเพราะว่าการศึกษายังไงเนี่ยผู้ปกครองส่วนใหญ่เลยนะคะ 90% เลยเนี่ยเขาจะกันเงินส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไว้สำหรับลงทุนในการศึกษาให้กับลูกหลานเขาอยู่แล้วนะคะอีกจุดหนึ่งก็คือทำไมนะคะถ้าต้องการลงทุนแฟรนไชส์ธุรกิจการศึกษาต้องเลือก U Passion นะคะแน่นอนเลยค่ะว่าเราเนี่ยมีจุดเด่นที่แตกต่างด้วยคำถามที่แล้วนะคะที่ถามไปนะที่แจ้งไปแล้วว่าจุดเด่นของ U Passion ที่แตกต่างจากเจ้าอื่นๆเนี่ยคืออะไรนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแฟรนไชส์ธุรกิจการศึกษาในประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีเจ้าไหนที่ทำระบบโค้ชส่วนตัวแบบเรานะคะมีระบบการันตีแบบเรานะคะมีระบบที่เป็นบุฟเฟ่แบบวิดีโอออนไลน์ที่น้องสามารถเลือกเรียนวิชาอะไรก็ได้เลยด้วยนะคะยังไม่มีนะตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสนใจนะคะร่วมเป็น partner ทางธุรกิจด้วยกันนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่แฟรนไชส์การศึกษา U Passion ค่ะ